สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับนับทัวร์ชวนหลอนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีเรื่องจะมาเล่านะครับ คือเรื่องผีเขมรที่เกาะกูดครับ เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นในปลายฤดูร้อนปีหนึ่งครับ เมื่อบรรดาสจวตและแอร์รุ่นเดียวกับผมเนี่ย นัดรวมพลพรรคพวกนะครับ ที่มีเวลาว่างตรงกันเนี่ยประมาณ10คนได้ จัดทริปไปเที่ยวเกาะกูดกันครับ โดยพักที่บ้านกึ่งรีสอร์ทนะครับ บนเกาะเล็กๆส่วนตัว ห่างออกมาจากชายแดนของประเทศกัมพูชาไม่มากนัก ด้วยความที่อยากทำตัวเป็นไฮโซติดดินครับ พวกเราเนี่ยจึงทุลักทุเลนะครับ เดินทางออกจากกรุงเทพเนี่ยในตอนบ่าย โดยใช้รถโดยสารปรับอากาศของบขส.ครับ จากสถานีเอกมัย มาลงที่ตัวจังหวัดตราด แล้วต่อรถสองแถวเนี่ยไปที่ท่าเรือ เพื่อต่อเรือเนี่ยไปยังเกาะที่พักอีกทีหนึ่ง ซึ่งกว่าจะถึงที่หมายเนี่ยก็พลบค่ำแล้วครับ ทุกคนเนี่ยจึงเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก ขนาดที่เรียกได้ว่าแทบจะคลานขึ้นบ้านพักเลยก็ว่าได้ หลังจากที่พวกเราเนี่ยเติมพลังงานด้วยอาหารเย็นนะครับ ที่เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยจะเตรียมมาให้จนอิ่มท้องกันแล้วเนี่ย พวกเราอ่ะจึงออกเดินสำรวจบ้านพักครับ และสำรวจบริเวณโดยรอบ มันเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับบังกะโลชายหาดแบบโบราณนะครับ ก็คือยกพื้นสูงประมาณเมตรกว่าๆตัวเรือนเนี่ยทำด้วยไม้ มีหน้าต่างโดยรอบ ทำให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้เป็นอย่างดีเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นท้องทะเลสีคราม เข้ากับสีฟ้าอ่อนของตัวบ้านเลย ด้านหลังเนี่ยอิงแอบกับเนินเขาลูกเล็กๆครับ ที่มีบรรดาพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยขึ้นเบียดเสียดกันอยู่มากมาย เสียงสรรพสัตว์ต่างๆเนี่ยร้องเบาๆดังออกมาจากป่าละมอนั้น แต่เสียงหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ผมขนลุกด้วยความกลัวปนขยะแขยงนะครับ ก็คือเสียงของตุ๊กแกที่มันไต่ยัวเยี้ยตามผนังบ้าน ระหว่างทางพวกเราเนี่ยก็ได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านนะครับ ที่มาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนั้น ทุกคนเนี่ยต่างก็มีอัธยาศัยอันดี ยกเว้นแต่พ่อแม่ลูก3คนนะครับ ที่มองมาที่ผมเนี่ย แล้วก็พูดซุบซิบกันด้วยท่าทีแปลกๆ คืนนั้น พวกเราเนี่ยนั่งเฮฮาตากลมริมชายหาด จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน จึงเดินกลับเข้าตัวบ้านเพื่อพักผ่อน ด้วยความที่สนิทกันมากเนี่ย แต่ละคนน่ะ จึงลากเอาที่นอนหมอนมุ้งเนี่ยมานอนรวมกันที่ห้องใหญ่ห้องเดียว ต่างพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน อีกสักพักใหญ่ๆ เสียงจอกแจ๊กจอกแจ๊กจึงค่อยๆลดระดับลงเป็นเสียงกระซิบ และเงียบลงไปในที่สุดครับ แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้องเนี่ย เห็นเป็นเงาสลัวลางๆ เสียงเกลียวคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ ประกอบกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทางทำให้ผมเนี่ยผล็อยหลับไปอย่างง่ายดาย เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบครับ จู่ๆเนี่ย ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงตุ๊กแกเนี่ย มันร้องระงมอยู่ภายนอก เสียงนั้นน่ะ ทำให้ผมเนี่ยต้องรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงในทันที แล้วก็เอามือเนี่ยอุดที่หูด้วยความเกลียดกลัว น่าแปลกครับ ที่บรรดาเพื่อนๆเนี่ยยังคงนอนหลับกันอย่างสบายอารมณ์ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพัก เสียงตุ๊กแกเนี่ยก็สงบลง แต่คราวนี้เนี่ยกลับมีเสียงของชายหญิงคู่หนึ่งดังขึ้นเบาๆครับ ผมก็เลยพยายามฟังครับ ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังพูดอะไรกันอยู่ แต่ว่าก็ไม่สามารถเข้าใจได้ครับ มันเหมือนกับภาษาเขมร ผมค่อยๆค่อยๆพลิกตัว มองไปยังหน้าต่างบานหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของเสียง ท่ามกลางความมืดมิดที่มีเพียงแสงจันทร์สลัวๆ ภาพหลังๆที่เห็นเบื้องหน้าก็คือ ชายหญิงและเด็ก ที่ผมเนี่ยได้พบตอนเดินเล่นเมื่อช่วงหัวค่ำนั่นเอง การสนทนาเนี่ยสะดุดหยุดลงทันที เหมือนรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟังอยู่ ทั้งหมดเนี่ย หันจ้องหน้ามาที่ผมด้วยสายตาที่เย็นชา อ๋อ พวกชาวบ้านที่ทำงานนั่นเอง ผมก็คิดในใจนะครับ ก็เลยเอ่ยปากถามกับพวกเขาเบาๆ มีอะไรเหรอครับ มาทำอะไรกันดึกดื่นอย่างนี้ เสียงของผมเนี่ย มันทำให้เพื่อนบางคนเนี่ยเริ่มขยับพลิกตัว เมื่อเหลียวไปมองเนี่ย ก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะครับกำลังโงนเงียนลุกขึ้นนั่ง เพียงเสี้ยววินาทีที่ผมละสายตาจากพวกเขาเหล่านั้นน่ะ ผ่านปรากฏภาพเด็กผู้ชายตัวเล็กนะครับ ที่อยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่เนี่ย มายืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอน ถือไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งแกว่งเล่นในมือ ผมก็ได้แต่งงกับภาพเบื้องหน้าครับ ไม่เข้าใจว่าเด็กคนนั้นน่ะ แอบปีนเข้ามาในห้องพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่ แกเนี่ยเริ่มวิ่งออกไปรอบๆห้อง กระโดดข้ามเพื่อนบางคนที่ยังนอนขวางทางอยู่ พางเอาไม้ที่ถืออยู่ในมือเนี่ย เคาะผนังดังก๊อกก๊อกก๊อก พร้อมส่งเสียงกรีดร้อง มันดังโหยหวน จนผมเนี่ยต้องยกมือขึ้นปิดหู ถึงตอนนี้เนี่ย เพื่อนๆของผมอ่ะก็ตื่นกันหมดทุกคนแล้วครับ ทุกคนเนี่ยต่างลุกขึ้นนั่ง แล้วมองหน้ากันด้วยความงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายามร้องห้าม แต่เด็กนรกนั่นน่ะก็ไม่ยอมหยุด ยังคงวิ่งผ่านเคาะฝาผนังรอบห้องต่อไป ผมจนปัญญา จึงหันไปหาสามีภรรยาที่ยังยืนอยู่ที่เดิมครับ พี่พี่ช่วยมาเอาลูกออกไปหน่อยสิครับซนจริงๆเลย ผมกวักมือเรียกสองคนนั้น แต่น่าแปลกที่พวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะไม่สนใจใยดี ว่าลูกตัวเองเนี่ยกำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเราอยู่ คุยกับใครที่ไหนอยู่หรอ แอนดี้ และนี่เสียงอะไรน่ะ ใครร้อง ใครเคาะฝาบ้าน เสียงสั่นๆของเพื่อนคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น พร้อมหันไปมองรอบๆอย่างหวาดๆราวกับว่ามันไม่เห็นใครอยู่เลย ผมก็เลยตอบกลับไปว่าอ้าว ก็เรียกให้พ่อแม่ของเด็กคนนี้เนี่ยให้มาเอาลูกเขาออกไปนะสิ วิ่งเล่นอยู่ได้ไม่หลับไม่นอน หลังจากพูดจบเนี่ย ผมก็ขยับตัวลุกขึ้น อาศัยแสงจันทร์เนี่ยหาทางเดินไปยังแผงสวิตช์ไฟ แล้วกดปุ่มให้มันทำงาน แต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ห้องทั้งห้องเนี่ยยังคงมืดสนิทเหมือนเดิม ท่ามกลางความงุนงงของเพื่อนๆครับ ผมก็ได้กดปุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า แข่งกับเสียงกรีดร้องและเสียงเคาะผนังของเด็กคนนั้น ความกดดันเนี่ยปะทุขึ้นมาจนผมเนี่ยไม่สามารถทนได้ ผมก็เลยใช้นิ้วเนี่ยกระแทกย้ำไปที่สวิตช์ไฟอีกหลายครั้ง พร้อมตะโกนขึ้นอย่างเดือดดาลว่า ไอ้หนูหยุด หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นเสียงของผมเนี่ย แสงจากดวงไฟหลายดวงเนี่ยก็พลันสว่างขึ้นมาทันที เสียงอึกกระทึกและภาพของเด็กคนนั้นน่ะกลับหายไปในพริบตา ห้องทั้งห้องเนี่ยกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ผมมองไปรอบๆ เห็นบรรดาเพื่อนๆเนี่ยนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ด้วยความหวาดกลัว ผมรีบสาวเท้าเดินไปที่หน้าต่างตรงหัวนอนเลยครับ เพื่อมองหาทั้ง3คนนั้น แต่กลับไม่พบอะไรแล้ว แข็งใจมองฝ่าความมืดออกไป เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกลุ่มหนึ่ง เดินอยู่ตรงท่าเรือ พวกเขาเนี่ยหันมามองที่ผมอีกครั้ง ด้วยแววตาเฉยชาเช่นเคย แล้วค่อยๆเดินห่างออกไป จนกระทั่งลับสายตาไปในที่สุดครับ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเนี่ย ผมก็ได้เดินไปดูตรงบริเวณที่เห็นสามีภรรยาเมื่อคืนนะครับ แต่ว่าผมเดินไปคนเดียวนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังเก็บของกลับกรุงเทพกันอยู่ พบว่ามีศาลเพียงตาตั้งอยู่สองหลังครับ ทำไมนะ เมื่อวานพวกเราถึงไม่มีใครเห็นศาลนี้กันเลยสักคน สอบถามคนงานดูจึงทราบว่ามันถูกสร้างให้สามีภรรยาและลูกชายเนี่ย ที่นั่งเรืออพยพมาจากกัมพูชา เพื่อหนีสงครามเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว แต่โชคร้ายเนี่ยที่เรือมาล่มจมน้ำตายหมดทั้งครอบครัว และศพเนี่ยก็ได้ถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดมาเกยตื้นตรงบริเวณชายหาดตรงนี้ ที่น่าแปลกนะครับก็คือ ไม่เคยมีใครพบวิญญาณพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มาก่อน และไม่มีใครได้พบพวกเขาอีกเลยหลังจากนั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องผีเขมรที่เกาะกูด ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน ขอบคุณที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบครับบ๊ายบายครับ